สวัสดีครับอาจารย์
จ้า
ผมอยากจะถามเรื่อง ความกลัวครับ คือผมเป็นคน กลัวความมืดกลัวผีอย่างเงี้ยครับรู้อย่างหนึ่งว่าที่อาจารย์เคยสอนมาเนี่ย มันเกิดจากการมโนไปเองที่อาจารย์เคยสอนใน แพลตฟอร์มที่ลงออนไลน์ครับ อยากจะรู้วิธีการ
เราสอนถึงกี่โมงอะ
กำจัดความกลัวจริงๆอะครับว่าฝึกตัวเองยังไงให้มัน
ถึงกี่โมง
หายกลัวผี ประมาณนี้ครับ
วิธีการคือเราต้องรู้ความจริงก่อนว่ามันไม่สามารถทำอันตรายแก่เราได้ที่เราเกิดความกลัวในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเรากลัวว่ามันจะทำอันตรายแก่เราได้ เช่นเรากลัวปลาฉลามเพราะเราเคยเห็นว่าปลาฉลามเนี่ยมันกินคนมันกัดคนเราก็เลยกลัวเช่นเรากลัวจระเข้เพราะเรารู้สึกว่าจระเข้มันกัดคนมันกินคนได้เราเกิดความกลัว เหมือนเรากลัวอะไรก็แล้วแต่เพราะเรากลัวว่ามันจะทำอันตรายแก่เราได้เราจึงเกิดความกลัวทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันทำอันตรายแก่เราไม่ได้เราจะมีความกลัวน้อยลงแล้วทุกครั้งที่เกิดความกลัวเราก็พิจารณาแบบนี้ทุกครั้งว่า เขาไม่สามารถทำร้ายทำอันตรายแก่เราได้ ถ้าเรามองเห็นแบบนี้พิจารณาแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความกลัวตัวนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเมื่อก่อนอาจารย์ก็กลัวเรากลัวผีแต่ตัวปัจจุบันนี้ไม่กลัวเพราะอะไรเราพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วว่าเขาทำอันตรายแก่เราไม่ได้กลัวมาตลอดชีวิตแต่เคยเจอไหมไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่มีตัวตนไม่สามารถทำอันตรายแก่เราได้เอาแล้วเราไปกลัวมันทำไมวะแต่ที่เรากลัวเพราะเรากลัวว่ามันจะมาแบบหน้าตาเละๆเหมือนในหนังมันจะมาฉีกปากแหกอกให้เราดูแล้วก็จะเกิดความกลัวมันจะมาหลอกจะมาทำร้ายทำอันตรายแก่เราเราก็เลยเกิดความกลัวความกลัวจึงเข้าจู่โจมเราด้วยการปรุงแต่ง ไปตามอำนาจแห่งอะไรอำนาจที่กระแสสังคมเนี่ยยัดเยียดใส่ให้เราตั้งแต่เด็กๆมาพ่อแม่สอนว่าระวังนะเดินทางไปในที่มืดผีจะมาเอาตัวไปนะเด็กก็เกิดความกลัวสะสมมาหลงหนังภาพยนตร์ต่างๆอะไรหลายๆอย่างก็สอนเราว่าผีเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้รายการเดอะโกสเอ่ยรายการสารพัดรายการเอ่ยก็พยายามยัดเยียดป้อนข้อมูลให้เราว่าผีเป็นแบบนี้น่ากลัวแบบนี้ว่าแบบนี้ทำอันตรายแบบนี้ แล้วเราก็เห็นประสบการณ์ว่าคนนั้นเป็นผีแล้วก็วิปลาสไปเกิดความเป็นบ้าไกลล่มชีวิตล่มจมครอบครัวไม่มีความสุขเราก็ปรุงแต่งเรื่องพวกนี้กลับเข้ามาคิดอยู่ตลอดเวลามันก็เลยเกิดความกลัววิธีการคือเราก็ต้องพิจารณาแก้กันตรงกันข้าม อะไรที่มันเป็นโทษเราก็พิจารณามันก็ไม่ได้เป็นโทษจริงนี่หว่ามันเป็นการปรุงแต่งเป็นการมโนเพ้อพกไปกันเองเนี่ยวิธีการดับความกลัวคือยิงตรงไปที่ประเด็นสำคัญว่าความจริงคืออะไรเหมือนครั้งหนึ่งอาจารย์กลัวตุ๊กแก กลัวมากแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์ไปเป็นพระขาวอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยอุดรก็วัดที่อาจารย์ไปบวชจะไปบวชอยู่สิ้นปีนี่นะแล้วตุ๊กแกมันเยอะมากมันไปวัดป่าแล้วไม่มีไฟฟ้า ตุ๊กแกเนี่ยมันมาเราฉายไฟฉายไปในตุ๊กแกเนี่ยวิ่งกันครึกเลยเป็น10-20 ตัวมันอยู่ในทุกอนูของห้องน้ำแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปเจาะจงอยู่เฉพาะตรงห้องน้ำเท่านั้น แล้วเราก็ต้องไปอาบน้ำเรานึกจินตนาการห้องน้ำวัดมันจะมีกำแพงกั้นฝั่งหนึ่งใช่ไหมและข้างในเนี่ยจะเป็นห้องน้ำมันก็จะมีรอยต่อเดินเข้าซอกๆตรงนี้ไปใช่ไหมซอกประตูแล้วก็ต้องหันขวาอีตรงกำแพงทางเข้าซอกเนี่ยจะต้องผ่านอีด่านตุ๊กแกนี้ไปก่อนให้ได้ คือมึงจะทำยังไงก็ได้มึงต้องผ่านมันไปแล้วมันอยู่ใกล้ขอบมากแล้วช่องทางเดินจะแคบนิดเดียวพอตัวหนึ่งคนเนี่ยเดินเข้าไปได้ซึ่งหมายความว่าการเดินเข้าไปเนี่ยจะใกล้ตุ๊กแกมากในขณะที่ยิ่งเราเดินใกล้มันเท่าไหร่มันก็จะยิ่งร้อนรนในการวิ่งมากเท่านั้นเพราะมันก็กลัวเราเราก็กลัวมันต่างคนต่างกลัวนึกออกไหมสุดท้ายเราทำยังไงอาจจะค่อยๆคานตัวเองเนี่ยลงไปที่พื้นเพราะมันอยู่ข้างบนไงอาจจะคานเข่าตัวเองเข้าไปค่อยๆเปิดประตูแล้วเข้าไปห้องน้ำวันสองวันแรกจะกลัวแบบนั้นกลัวมากพอเวลาผ่านไปวันที่3วันที่4เราก็เริ่มพิจารณาว่ามันก็ไม่ได้ทำอันตรายทำอะไรแก่เราได้นี่หว่าเราต่างคนต่างอยู่เดินผ่านไปเฉยก็เลยใจดีสู้เสือเดินข้ามมันไปวันแรกโดยที่ลองยืนตรงๆดูซิเดินเข้าไปมันจะทำอะไรเราไหมปรากฏมันก็ไม่ได้ทำอะไรกับเรามันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็คานมันก็เลื้อยหลบไปก็ไม่ได้มีอะไร วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7ทีนี้รอดแล้วไม่เป็นอะไรเรารู้แล้วว่ามันทำอันตรายอะไรแก่เราไม่ได้ก็แค่ ทำไปตามปกติพิจารณาไปตามมันก็ไม่ทำอันตรายแก่เรานี่หว่างั้นเราก็เดินไปเฉยๆไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งใดแค่นั้นเองความกลัวมันก็ดับไปอัตโนมัติค่อยๆฝืนมันกลัวอะไรนะฝืนสู้มาเลยกลัวที่มืดฝึกอยู่ตัวเองอยู่กับที่มืดกลัวเวลาอะไรก็แล้วแต่พยายามฝืนตัวเองให้อยู่กับบริบทนั้นน่ะเราจะสามารถเดินออกจากความหวาดกลัวเหล่านั้นได้หรือถ้าเกิดความหวาดกลัววิธีหนึ่งคือทำอะไรระลึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระรัตนตรัยยังไงระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นยังไงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์คืออะไรพระอริยสงฆ์อริยบุคคลคืออะไรพิจารณาแบบนี้ความกลัวจะดับไปเอง เนาะ ตรงนี้มีคำถามอีกไหม ยกมือ ไม่มี เรียนเพื่อความสุขหรือเรียนเพื่ออนาคต แล้วอนาคตของเรามันมีความสุขอยู่ในนั้นไหมล่ะ อนาคตที่เราตั้งความหวังไว้ก็เพื่อตอบสนองต่อความสุขของตัวเองถูกต้องไหม เราจะมีอนาคตไปเพื่ออะไรถ้าอนาคตนั้นไม่ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องมีอนาคตก็ได้ดังนั้นการเรียนการสอนนี้เพื่อตอบสนองต่อความสุขของตัวเองใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่เพื่อตอบสนองต่อความสำเร็จในอนาคตต้องใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่เพราะความสำเร็จที่เราคิดกันว่าเมื่อสำเร็จแล้วย่อมนำมาซึ่งความสุขในการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราดังนั้นการที่เราวางแผนอนาคตก็เพื่ออะไรก็เพื่อตอบสนองต่อความต้องการตอบสนองต่อความสุขที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น เช่นเราอยากมีงานที่เงินเดือนเยอะๆนั่นเรียกว่าอะไรนั่นเรียกว่าอนาคต มันเกิดขึ้นจริงหรือยังยังแต่เราอยากได้เงินเดือนเยอะๆเราจึงตั้งใจขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้ตัวเองมีเงินเดือนเยอะๆในอนาคตแต่อนาคตเกิดขึ้นยังยังไม่เกิดขึ้นปัจจุบัน เรากำลังทำอยู่ปัจจุบันจะเป็นผลของอนาคตใช่ไหมใช่ทำปัจจุบันดีอนาคตย่อมดีถ้าวันหนึ่งอนาคตประสบความสำเร็จได้เงินเดือนเยอะๆคำถามคือเงินเดือนนั้นจะตอบสนองต่อความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเราได้ไหมคำตอบคือได้ แต่จะพอต่อการอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเราไหมอันนี้อีกเรื่องนะมันอาจจะไม่พอต่อการตอบสนองต่อการอยากได้อยากมีอยากเป็นของเราก็ได้เพราะอะไรความอยากของเรามันไม่มีที่สิ้นสุดถ้าความอยากของเรา น้อยกว่าเงินเดือนที่มีทุกข์ไหมเริ่มทุกข์แล้วความอยากของเราต้องใช้เงินเดือนเดือนละแสนแต่เงินเดือนจริงๆของเราได้เดือนละ50,000ความอยากของเราจะติดลบอยู่50,000 บาทนั่นหมายความว่าใน 50,000 บาทที่ติดลบอยู่เรากำลังเจอความทุกข์เข้าจู่โจมแล้ว 50,000 บาท เพราะอะไรมันตอบสนองได้แค่ 50,000 อีก 50,000 ตอบสนองไม่ได้เพราะเราหาความสุขนั้นมาตอบสนองไม่ได้ ดังนั้นวิธีการไม่ว่าจะอนาคตหรือจะปัจจุบันก็ตามเราสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่ปัจจุบันขณะโดยไม่ต้องไปรอคอยหรือไปหวนหาถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นว่าอนาคตฉันต้องดีต้องมีต้องเป็นยังไงเราก็สามารถมีความสุขได้ ดังนั้นเราสามารถทำปัจจุบันขณะในความสุขที่เรากำลังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยสามารถมีความสุขในปัจจุบันนี้ได้เลยด้วยการอะไรยอมรับตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตของตนเองเราเป็นยังไงมียังไงรู้ยังไงก็ให้มันมีมันเป็นมันรู้ไปแบบนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตพัฒนาตัวเองไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ต้องไปกังวลหรือโหยหาถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นใครยิ่งโหยหาหรือคาดหวังถึงอนาคตมากเท่าไหร่เราย่อมมีความทุกข์ร้อนใจมากเท่านั้นเพราะอนาคตมันอนิจจังไม่เที่ยงมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาอนาคตข้างหน้าอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้อนาคตข้างหน้าอาจจะล้มเหลวก็ได้ใครคาดหวังว่าอนาคตจะประสบความสำเร็จแต่วันหนึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จนั่นแหละความทุกข์ได้จู่โจมแล้วดังนั้นสิ่งที่เราต้องการเรียนแต่เราปรารถนาความสุขเพื่ออนาคตที่ดีกว่านั้นความสุขจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะดังนั้นความสุขไม่จำเป็นต้องรออนาคตความสุขสร้างได้ที่ปัจจุบันด้วยการเปลี่ยนตัวเองใหม่เปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขในปัจจุบันอย่าไปเดือดเนื้อร้อนใจอย่าไปทุกข์ร้อนใจเพราะการกระทำของคนอื่นหรือการกระทำของตนเองดังนั้นความสุขมีได้จากใจเวลามันทุกข์มันทุกข์ก็เพราะใจเวลามันสุขมันสุขก็เพราะใจเรานึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดในทางที่ดีย่อมนำมาซึ่งความสุขเรานึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดในทางที่ไม่ดีย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ดังนั้นสุขไม่จำเป็นต้องรออนาคตสุขได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันขณะตอนนี้ได้เลย ควรทำอย่างไรเมื่อเจอกับคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลจะจัดการกับความคิดเราหรือจัดการกับคนนั้นจัดการตัวเองสิเราไม่ต้องไปจัดการคนอื่นคนอื่นเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ใครจะเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลก็เป็นไปแต่ตัวเราเองอย่าเป็นก็แล้วกันไม่ใช่เราไปด่าทอต่อว่าชาวบ้านว่าคนนั้นเป็นจุดศูนย์กลางคนนี้เป็นจุดศูนย์กลางแต่สุดท้ายแล้วตัวเองกลับเป็นจุดศูนย์กลางเสียเองอันนี้เรียกว่าด่าคนอื่นแต่ตัวเองทำไม่ได้ดังนั้นการที่เราจะไปแก้ไขคนอื่นเรามั่นใจไหมว่าตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองดีแล้วถ้าเราแก้ไขตัวเองดีแล้วโอเคค่อยสอนคนอื่นได้แต่ถ้าเรายังแก้ไขตัวเองไม่ดีกลับมาแก้ไขตัวเองก่อนคนใดคนหนึ่งก็ตามหรือใครก็ตามที่จะแก้ไขใครได้ปรารถนาดีอยากให้คนอื่นเนี่ยดีอยากให้คนอื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อนต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีก่อนถ้ายังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ไม่ต้องคิดเปลี่ยนแปลงใครดังนั้นวิธีการที่สุดคือกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เวลาเกิดความกังวล กับเรื่องที่จะเกิดขึ้น หรือยังไม่ได้เกิดขึ้นควรจัดการยังไงดีครับความกังวลเกิดจากความคิด นึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดมันจะเป็นไปตามกระแสสิ่งนั้นคิดดีย่อมส่งสุขคิดชั่วย่อมส่งทุกข์ดังนั้นหน้าที่เราคิดดีๆไว้ ธาตุเนี่ยมันย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นธาตุคำว่าเข้ากันได้ดีหมายความว่าอะไร สมมุตินมกับน้ำเนี่ยมันเข้ากันได้ นมกับน้ำมันเข้ากันได้หมายความว่าอะไรมันจะอยู่ร่วมกันได้เสมอ เราเอานมกับน้ำผสมกันมันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าเราเอาน้ำกับน้ำมันมาผสมกันไม่มีทางเข้ากันได้มันจะแยกตัวกันเสมอดังนั้นถ้าเราคิดดีความคิดชั่วจะเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อคิดดีอกุศลย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อคิดดีความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นในขณะนั้นเราพยายามหาธาตุที่เข้ากันได้มาอยู่ร่วมกันเช่นในขณะนี้ความทุกข์มันเกิดต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ไปคิดเรื่องความสุขแทนอย่าไปคิดเรื่องความทุกข์เพราะยิ่งคิดเรื่องความทุกข์ไปไงความทุกข์ยิ่งเข้ากันได้ก็ยิ่งทุกข์กันไปใหญ่เลยทีนี้ดังนั้นต้องหาตัวที่มันขัดแย้งกันอย่าไปให้มันเข้ากันได้ต้องทำตัวแยกกันดุจน้ำมันกับน้ำด้วยการเปลี่ยนไปคิดเรื่องดีๆเพราะเวลาคิดเรื่องดีคิดที่เป็นเรื่องฝ่ายกุศลทีนี้แหละไอ้ตัวความทุกข์ตัวเนี้ยก็จะดับไปก็จะเปลี่ยนเป็นเรามาโฟกัสกับเรื่องความสุขแทนเห็นไหมความทุกข์ก็ดับไปดังนั้นมันอยู่ที่ความคิด3ตัวกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมคือการกระทำทางกายวจีกรรมคือคำพูดทางวาจามโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจ3อย่างเนี้ยเป็นตัวชี้บ่งของการกระทำที่เกิดขึ้นตัวไหนให้น้ำหนักมากที่สุดใจให้น้ำหนักมากที่สุดมโนกรรมคือใจ เราจะพูดได้มันต้องผ่านกระบวนการความคิดก่อนเสมอ เราจะลงมือกระทำได้มันต้องผ่านกระบวนการความคิดก่อนเสมอไอ้ความคิดนี่แหละเรียกว่าใจคือมโน ดังนั้นนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดเดี๋ยวเราจะลงมือกระทำในสิ่งนั้นจริงๆเดี๋ยวมันจะเริ่มต้นในการทำสิ่งนั้นจริงๆแน่ๆดังนั้นใจจึงใหญ่ที่สุดเราคิดในการโกหกเดี๋ยววันหนึ่งโกหกแน่คิดในการฆ่าสัตว์เดี๋ยววันหนึ่งฆ่าสัตว์แน่คิดในการลักทรัพย์เดี๋ยววันหนึ่งลักทรัพย์แน่คิดในการประพฤติผิดในการนอกใจแฟนตัวเองเดี๋ยววันหนึ่งนอกใจแน่คิดในการดื่มสุราจะลองเอาดีไม่เอาดีจากจะลองสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันลองแน่เพราะความคิดมันให้น้ำหนักมากที่สุด มันเป็นตัวเริ่มต้นกำหนดว่าวาจากับกายเนี่ยจะออกจะส่งผลเกิดขึ้นตอนไหน ดังนั้นเราต้องควบคุมบังคับจิตใจตัวเองให้ได้เรียกว่ามโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจ ทำบาปตายไปเขาบอกว่าจะตกนรกชดใช้กรรมแล้วทำไมเกิดใหม่ จึงจำไม่ได้ จะได้ไม่ทำอีกมึงอย่ามาพูดเลยมึงทำโกหกเมื่อวานวันนี้มึงจะโกหกอยู่เลยขนาดมึงได้รับผลจากการกระทำแล้วนะมึงก็ยังทำ ขโมยเงินซ้ำๆมึงก็เห็นโทษเห็นภัยแล้วมึงก็ยังขโมยทั้งที่มึงยังจำได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่ามาหาข้ออ้างข้อแก้ตัวว่าทำไมเราทำกรรมวิบากกรรมในอดีตชาติทำไมเราจำไม่ได้ถ้าเราจำได้เราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ปรับปรุงกี่โมงก่อนเอาทุกวันนี้แค่นอนตื่นมาแล้วพับผ้าห่มเอาให้ได้ก่อน พับผ้าห่มยังยากสำหรับเราเลยนับภาษาอะไรกับการรู้วิบากกรรมแล้วจะกลัว อย่ามาอ้างเลยว่ากลัวเราเห็นโทษภัยหลายๆอย่าง เราเห็นโทษภัยจากการไม่ตั้งใจเรียนและติด F แล้วเราติดมาแล้วกี่ทีบางคนติดแล้ว3ตัว4ตัวผิดซ้ำๆซากๆก็ยังแก้ไขสันดานตัวเองไม่ได้ไม่คิดจะขวนขวายในการที่จะพัฒนาตัวเองเห็นไหมแล้วมันบอกว่าจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเอาแค่ชาติเนี่ยไม่ต้องไปขวนขวายถึงชาติหน้าหรอกแค่ชาตินี้ยังไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยแล้วนับภาษาอะไรกับชาติหน้าเพราะนั้นอย่าหาข้ออ้างสุดท้ายแล้วมันเป็นแค่ข้ออ้างในการหาทางออกทางแก้ในการที่เราจะไม่ยอมรับความจริงแค่นั้นเอง การตกนรกไม่ใช่การชดใช้กรรมนะการตกนรกคือที่หนึ่งในการเกิดแต่เราต้องรับผลจากการกระทำในที่เกิดนั้นไงทำกรรมในภพนี้ไปตกนรกก็ต้องรับกรรมในการไปเกิดตรงนั้น แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องตกนรกนะใครไม่ได้ทำเหตุปัจจัยในการตกนรกไปเกิดในสวรรค์ก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ได้ก็รับผลจากการกระทำในภพในชาตินั้นไปมันไม่จำเป็นว่าต้องไปชดใช้กรรมในนรกเท่านั้นนะ ศาสนาอื่นมีพระเจ้า พุทธมีพระพุทธเจ้าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันแตกต่างกันที่เล่าความแตกต่างมันเป็นไปไม่ได้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่ไม่เชื่อการเรื่องการดลบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผล ที่เหลือเนี่ยเขาอธิษฐานกันหมด อธิษฐานกับพระเจ้าเราไม่มีการอธิษฐานกับใครเพราะทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ถ้าเราเห็นศาสนาพุทธไปนั่งจุดธูปอ้อนวอนขอร้องนั่นไม่ใช่ศาสนาพุทธแม้แต่ไปจุดธูปต่อหน้าพระพุทธรูปแล้วอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลให้สำเร็จตามความพอใจของตัวเองนั่นก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธเพราะอะไรเพราะพุทธศาสนาไม่เคยสอนให้ใครอ้อนวอนร้องขอรอผลเพื่อให้เป็นไปตามความพอใจของตัวเองไม่มีในพุทธศาสนา ศาสนาพุทธสอนสี่หลัก ใครเข้าใจผิดจากสี่หลักนี้ผิดทั้งหมดหนึ่ง ถ้าใครคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้มีคนอื่นเนี่ยดลบันดาลอันนี้เข้าใจผิดสองใครเข้าใจว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาลนี่ก็เข้าใจผิดสามใครเข้าใจว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นเนี่ยช่วยกันดลบันดาลอันนี้ก็เข้าใจผิดสี่กรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยอันนี้ก็เข้าใจผิด คำถาม เวลาเราไปนั่งกราบพุทธรูปแล้วเราขอให้เราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต เข้าข้อไหน กรรมหรือสุขทุกข์คิดว่ามีคนบันดาลใช่ไหมกำลังจะให้หลวงพ่อบันดาลแล้วนะบันดาลความสุขความทุกข์ในชีวิตเราใช่หลักคำสอนไหมไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นความเชื่อในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นดังนั้นคำว่าศาสนาจะมีมารวมกันไม่ใช่ แต่ศาสนาทุกศาสนาสามารถบรรลุธรรมได้ถ้าเข้าใจหลักอริยมรรคมีองค์แปดแต่ถ้าศาสนาใดไม่สอนอริยมรรคมีองค์แปดศาสนานั้นย่อมพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเป็นหลักศาสนาหลักศาสนาที่เรียกว่าหลักสัจจะความจริง สามารถอธิบายตามหลักเหตุหลักผลได้ไม่มโนเพ้อพบเป็นหลักความจริงที่เราสามารถพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ต้องไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลให้เป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ต้อง ทำแบบไหนได้แบบนั้นลองไปดูสิว่าทำแบบนั้นได้จริงๆไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือตรวจสอบตัวเองตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทำให้เราเป็นความทุกข์จริงไหมมาดู เวลาเรามีแฟน แล้วเราตาเนี่ยมองไปเห็นแฟน ยืนคุยกับผู้ชายคนใดคนหนึ่งอยู่สมมติแฟนเราเป็นผู้ชายแฟนเราเป็นผู้หญิงตาเราไปมองเห็นแฟนเรากำลังยืนคุยกับผู้ชายคิกคักคิกคักมีการเอามือจับตัวกันเอาแค่ตาเห็นนะหูยังไม่ได้ยินเสียงนะเราจะเริ่มเกิดความหึงหวงหรือยัง เริ่มเกิดความหึงหวงนะตาพระพุทธเจ้าบอกว่าตาเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งจริงหรือไม่จริงจริงแล้วเห็นไหมเอาแค่ตาไปมองเห็นยังไม่ได้ยินด้วยนะทุกข์เริ่มเกิดแล้ว เดินเข้าไปใกล้ๆเราได้ยินหูเราได้ยินเสียงมันคุยกันกระซิกกระซาบคุยกันชัดเจนว่ามันแอบไปได้เสียกัน หูได้ยินเสียง เมื่อหูได้ยินเสียงว่ามันแอบไปได้เสียกันเกิดความทุกข์หรือยังเกิดความทุกข์แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าหูนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งจริงไหมจริงพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ต้องไปอ้อนวอนร้องขอรอผลให้ใครมาอธิษฐานอะไรแล้วโดนบันดาลอะไรไหมไม่จำเป็นเพราะทุกข์เกิดจากอย่างนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์อะไรนั่นแหละทำให้เกิดความทุกข์ร้อนในใจแล้ว ลิ้นไปกินอาหารที่เผ็ดมากๆแต่เรากินเผ็ดไม่ได้ทุกข์ไหมทุกข์แล้วทุกข์เพราะลิ้นไปกินเผ็ด เนี่ยเรียกว่าผัสสะมันไปกระทบพระเจ้าจึงบอกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรมผัสสะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ร้อนใจผัสสะคือการกระทบเอาตาไปกระทบรูปเอาหูไปได้ยินเสียงเอาจมูกไปได้กลิ่นเอาลิ้นไปลิ้มรสเอากายเข้าไปสัมผัสเอาใจเข้าไปรู้สึกไอ้ตัวเนี้ยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ลองเอามือจับน้ำร้อนดูดิทุกข์ไหมล่ะทุกข์นั่นเรียกว่าสัมผัสทางกาย เดินเข้าห้องน้ำมีคนขี้เหม็นมากเลยอ่ะแล้วจมูกดมกลิ่นอ่ะได้กลิ่นขี้เหม็นมากเลยรู้สึกทุกข์ไหมทุกข์นั่นแหละจมูกนำมาซึ่งความทุกข์ลิ้นลิ้มรสของไม่อร่อยเลยอ่ะบ่นจะเป็นจะตายอาหารอะไรวะเนี่ยหมาไม่แดกเลยแต่เราแดกอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วทุกข์ไหมทุกข์เพราะลิ้น เนี่ยมันเกิดความทุกข์เรียกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์พิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้เลยไหมพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงไหมเอาตาไปมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลยพอใจในผู้หญิงคนนี้ได้แล้วปรากฏผู้หญิงเข้ามาคุยกับเราอีกเล่นด้วยกับเราอีกความสุขเกิดไหมความสุขย่อมเกิดเดินไปห้างสรรพสินค้าเจอกระเป๋าแบรนด์เนมเจอเสื้อผ้าสวยๆเจอล็อกเก็ตเจอนาฬิกาอยากได้จังเลยเกิดความสุขไหมเกิดความสุขตาทำให้เกิดความสุขก็ได้ตาทำให้เกิดความทุกข์ก็ได้เมื่อไปซื้อนาฬิกามาเกิดความสงบมัวเมาเพลิดเพลินในนาฬิกาเรือนนี้ นาฬิกาฉัน ถ้านาฬิกาหายทุกข์ไหมทุกข์เพิ่งซื้อมาวันนี้เองหายซะแล้วถ้านาฬิกายังอยู่ต่อไปมีความสุขไหมความสุขยังมีอยู่ต่อไปเห็นไหมต้นเหตุแห่งความสุขและทุกข์เกิดจากผัสสะคือการกระทบของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเห็นหรือยังนี่ความสุขความทุกข์มันเกิดจากเหตุปัจจัยไม่ได้เกิดจากใครดลบันดาลไม่มีใครสามารถดลบันดาลในชีวิตเราได้ถ้าการดลบันดาลชีวิตเรามีจริง คนในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ถ้าการดลบันดาลมีจริงแล้วเราสามารถขอและประสบความสำเร็จได้ทำไมเรายังมีความทุกข์กันอยู่ทำไมเรายังมีหนี้สินกันอยู่ทำไมไม่อ้อนวอนขอร้องให้หมดหนี้หมดสินล่ะ ทำไมเรายังมีการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักอยู่เพราะอะไรก็เพราะการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลมันไม่มีจริงโดยระบบของสัจจะความจริง แค่นั้นเลยง่ายๆ